ก็สวัสดีครับอยู่ผม joker515 นะครับวันนี้อยู่เกม HoN นะผมกับฮีโร่ Predator ไม่ใช่ครับ Predator นะฮะ ก็ตัดมาที่ 20 นะครับ Q7 ตาย5 ICC ก่อนอื่นส่ง replay ได้ที่รูปโปรไฟล์เพจ Facebook ได้เลยนะครับผม มีคนขอมาก็จัดให้นะครับตอนนี้ก็ออกมาเป็น Elder นะครับหน้ากากไม้แล้วก็คอนสตันนะครับซึ่งเป็นสายแบบ original นะครับสายในตำนานเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยสกอร์สตาร์อยู่10ตัวนะครับเพราะว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยภาษีค่อนข้างดูดีนะครับซึ่งมีโคนอสแล้วแม่งโดมเราแล้วติดบอมบ์เดียน ulti ไอ้ยะแต่ว่ามีตัวดำครับเลยไม่โดนแล้วยังไงหนอสวยดีมาดินอตบอมบ์เดียนมา เอ้ยเต่ามุดหนีอะไรกูไม่ได้ตีมึง โอ้โหเมดเบนมาครับเอาเมดเบนบิงไปเต่าบิงมาเลยครับผมเลยไม่ได้เสียกันเมดเบนได้ rune double ไปครับพีเดตะปบอยู่ยังไงแล้วเรียบร้อย เมดเบนไม่รอดนะครับตีนินจาเจอคอนตันเมกาโอ้โหเจอปรวุฒิอีกไอ้ซาดจังหวะนี้ต้องวิ่งก่อนแล้วโดดสวนแม่งเนี่ยมาดิมาสวยได้อยู่แล้วยังไงเอาไม่ลงมาโอ้ยสุดยอดนินจาตัวไหนเต่าเหลือเต่าเหลือจะไป มาเอ้ยนี่จะแน่ลีเจนแน่โอ้โห เย็ดแค่ เอาเรื่องว่ะไง เมื่อกี้นะ ใครเห็นก็ว่าตายอ่ะแต่แบบ รอเฉยอ่ะโอ้โหอันนายเฉย เย่ FCPD เกมนี้เปิดมาก็เดือดเลยนะ ก็ฮีโร่ฝั่งเรานะครับมีพีเดวิสเล่เมดเบน เจแนนะครับแล้วก็ฮูดูนะครับ ฝ่ายตรงข้ามนะครับผม มีโคนอสนินจาบอมบ์เดียนไพโลแล้วก็เต่านะครับซึ่งโอ้โหโคนอสกับนินจานี่ก็แบบ ของแสลงเราอยู่เหมือนกันนะถ้าโคนอสโดมเราก็ทำอะไรไม่ได้นินจาก็สลับไปสลับมานะฮะโดนนะครับ สมมุติว่าถ้าฝีมือเท่ากันนะ ไอ A กับไอ B ฝีมือเท่ากันอีกคนนึงเล่นนินจาอีกคนนึงเล่นพีเดผมว่านินจาชนะนะเพราะว่า step มันพิ้วกว่านะครับผม อันนี้พูดถึงกรณีฝีมือเท่ากันนะไอสัตว์เข้าใจไว้ด้วย <laughs> โอเคมาดูว่าจะออกอะไรต่อครับมาดูสกอร์ของฝ่ายตรงข้ามบ้างนะครับผมไพโลกดไป11นินจา19นะครับไพโลออกปลดอาวุธมาด้วยนะครับก็ออกของแก้ทางเราเหมือนกันนะฮะส่วนมาเป็นฝั่งเรานะครับ06นะครับโอ้โหออกคอนตันด้วยนะฮะ มีแต่สายในตำนานทั้งนั้นเลย ตอนนี้ตัวแก้ทางเยอะเต่าผิวอยู่เอาเรื่อง เต็งเต็ง ดิจแนคอว่าวครับเจอไพโลสตันอันติแล้วโคน้องสไลด์มาโคน้องได้คิวครับเม็ดเบดอันติไปแต่ว่าไม่ตายโอ้โหเพื่อนแตกหมดเลยฮะ วิสเลได้ไป1ตัวครับตอนนี้เต่ามุดอีกแล้ว โอ้โหเต่าแม่งป่วนว่ะ ตึงตึง ยังไงนินจาทีเดียวโอ้โหเจอฮูดูสาไปครับวิลเล่ตีมันจะตายแล้วผมเจอสาบโอ้โหเต่าปากกระดองมาแล้วเรียบร้อยครับผมทีมตายหมดครับพีเดไม่อยู่ บอกเลยว่ายังไงก็งานหยาบครับตานี้ สกอร์ก็ตามนะครับ ทีมก็สู้ไม่ได้นะฝั่งตรงข้ามมีแต่ตัวพิ้วๆมีเต่านินจาอะไรเงี้ยนะครับมันก็ พิ้วอ่ะไล่ยาก อาจจะเป็นก็เลยต้องออกคอนตันมาหรือเปล่า เผื่อแบบตีติดตันมันก็หนีเราไม่ได้ นะสู้ๆครับผม มีคนบอกว่าพี่ขอพีเดฟาร์มหน่อยคือยุคนี้พีเดฟาร์มป่าไม่ได้แล้วนะ คือมันฟาร์มอะ ช้ามากฟาร์มช้าแล้วก็เสียเลือดเสียเนื้อ เดี๋ยวนี้เขาไม่เล่นฟาร์มกันแล้วนะครับเขาก็เล่นยืนเลนธรรมดา ฟาร์มมาได้แต่ต้องมีของสักนิดนึงมีดูดเลือดมีอะไรเงี้ยแต่เข้าป่าก็ยังฟาร์มได้อยู่ แต่ฟาร์มเวลหนึ่งอะฟาร์มไม่ได้ครับเหนื่อยมาก แต่ถ้าใครอยากจะอารยะขัดขืนเนี่ยจะฟาร์มก็แล้วเต้ <laughs> แต่ถ้าให้ดีเดี๋ยวผมว่าอย่าฟาร์มดีกว่า อีเลนเอานะครับ อ่ะวิลเล ถ้าให้กระทาฟ้าพีเดก็จะเพิ่มความโหดอีกมาประมาณ 800% นะครับผม อันนี้ผมก็พูดโอ้ยเหี้ยโดนโดมเลยสัตว์เอ้ย ตายไหมเนี่ยบอมเบเดียน เจอปลดอาวุธโอ้โหตีไม่ได้มา โอ้โหเอาไม่ลงครับ ชุดเดียวเอาไม่ลงโดนสวนนี่ครับผม ยังไงเต่าปลากระดองมาแล้วโอ้โหโดดมีนูโอ้ยเจอนินจาตีเจอซันอยู่เอ้ยตายโอ้ my god ไม่รอด โอ้ยโดนระเบิดไป เมื่อกี้พูดอะไรลืมเลย <laughs> คือบางทีพูดอะไรอ่ะมันก็ต้องแบบว่าเรามุกเราอ่ะแบบ เล่นมุกอะไรเงี้ยเหมือนแบบสมมติว่า เอาวันนี้เลยเพิ่ง เล่นไปแบบ มีคนพูดถึงกรณีนี้บอกว่า RV ก๊อปฮอนอ่ะซึ่งไอ้เหี้ยคนก็รู้ทุกคนแหละว่า มันเป็นมุกแบบแซวเล่นพูดขำๆไอ้เหี้ยใครก็รู้ว่าฮอนแม่งมีมา10ปี RV มามีไม่ถึง5มั้งนะ แน่นอนมันก็เป็นมีมขำๆซึ่งกูต้องมานั่งเล่นมุกตัวเองแล้วก็มาเฉลยว่าเอ้ยล้อเล่นนะอะไรเงี้ย ซึ่งแบบว่าผมขี้เกียจไปตบมุกให้ละนะใครไม่เก็ตก็ปล่อยให้มันงงไป <laughs> เดี๋ยวฉลาดขึ้นนะจะเข้าใจเองเนี่ยผม น่าเอาเป็นวิงโบเลย โอเคตอนนี้ก็ ขาดอีก ช่องหนึ่งนะครับของก็จะฟูลแล้วนะครับผม ตอนนี้ที่เลือกเนี่ยมีเอลเดอร์หน้ากากไม้คอสตาร์นะครับวิงโบ เพราะสะพายเปลี่ยนเป็นอะไรก็ต้องดูนะครับ แต่เอลเดอร์เนี่ยผมว่า ผมบอกไปประมาณ800รอบแล้วว่า ราคามันเป็นไอเทมต้นเกมที่ราคา 2,000 โกแต่ว่าความไวเนี่ย มัน ไวสุดแล้วนะครับก็คือเวลากดใช้เนี่ยมันจะตีไวขึ้น 90ความเร็วเพิ่มขึ้น 90 นะครับ ซึ่งในไอเทมฮอนเนี่ยไม่มีอะไรไวกว่า 90 แล้วนะครับผม อย่างวิงโบเนี่ย เท่าไหร่วะ <laughs> ไอ้เหี้ยวิงโบ60วิงโบ60ได้กระทาฟ้าจากวิทเลแล้วความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้น30แล้วก็บวกอีก30 AG 30 AG เนี่ย1 AG จะบวก1ความไวนะครับก็30 AG ก็บวก30ความไวแล้วก็ไอความไวอีก30นะครับกลายเป็น60อะไรประมาณนี้ แต่อันเนี้ยได้ถึง90นะก็เร็วกว่าวิงโบประมาณ ครึ่งเท่าประมาณนี้เท่าครึ่งครึ่งเท่า มงกุฎสายฟ้าก็ไม่ถึงนะประมาณ80ได้ไหมมงกุฎสายฟ้าแต่สมัยก่อนนะครับมงกุฎสายฟ้าคือตีไวอย่างเดียว120อะไรเงี้ยแต่นี้มันมีช็อตไง มาช่างแม่ครับดูต่อครับผมโดดไปยังไงไพโลเรียบร้อยครับผมเจอคอนตันเมกาคอนตันเมกาโดนดิมาดิมาสวยอ่ะเฮียลังปลอม <laughs> ไม่รู้แม่งร่างปลอมอึดชิบหายมาโดดใส่บอมบ์เดียนแล้วเจอคอนตันน้อย ตบเรียบว่ะมีการโหวตยอมแพ้ว่ะ คือบอกเลยว่า เปิดเกมมาเนี่ยฝั่งพีเดค่อนข้างเสียเปรียบนะ พอมีแบบคอนตันขึ้นมาดูดี นะฮะ ออกมาเป็นไฟแบนนะครับผม ถือว่าผิดคาดนะตอนแรกผมคิดว่าจะออกพวกเกาะกระดงเกาะกระดูกอะไรอย่างงี้แต่ออกมาเป็นไฟแบนนะครับอาจจะเป็นดาบสามสี นี่วิเลตันช่วยครับมาโดดเฮกให้ยังไง เรียบร้อย โอ้พีเดนี่พอของถ้าพีเดของฟูนะก็คือ หนึ่งในตองอูเหมือนกันนะก็ไม่ธรรมดานะครับผม ถ้าได้ตีเนี่ยไม่แพ้ใครนะ แต่แพ้คือไม่ได้ตี <laughs> ไอ้เหี้ยจะปลดอาวุธด้วยจะปลดอาวุธดิโคนอสตะไลมาแล้ววินเลตันเอ้ยนี่รอไพโลก่อนเลยโดดใส่บอมเบอร์เดียนเอาโคนอสเอาปะล่ะโคนอสเอาปะล่ะอุ้ย3ทีโอ้ตายครับผม ไอ้เหี้ยคอนตันตันโคตรดี ตันแม่งทุกดอกอ่ะคือตันแบบจังหวะที่ กำลังจะหนีเนี่ยแม่งติดตันเลยนะ เอาเรื่อง นี่ดูมีซับเลือดให้ครับผม ตอนนี้ก็กดไป20คิวแล้วครับแต่เกมเสียเปรียบ นะเล่นตัวเลขก็ต้องใจเย็นนิดนึง ยื้อเกมไว้ แต่ฝ่ายตรงข้ามก็เลทอยู่นะนี่ <laughs> ไอ้เหี้ยฝ่ายตรงข้ามนินจาโคนอสก็เลทไม่แพ้เรานะ โคนอสนี่ก็คือเลทถ้าได้เปิดก่อนนี่ก็ เราก็ตายได้นะครับเลือด 2,400 เอง เอาออกแยกล่างเฉยครับผมนึกว่าจะเป็นพวกดาบ3-4นะฮะ แต่มาเป็นแยกล่าง มาตีบ้านไป เรียบร้อยครับผมความล่างแตก โอ้ยโดนเต่าบิงมาแล้วเจอตีตันเอ้ยทีเดียวเต่าเต่าเต่า <laughs> เฮียไม่รอดไอ้สัตว์เอ้ยคนน็อต ไอ้เหี้ยคนน็อตโดนไอ้สัตว์โอ้ยโดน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 ว่ะโดน ตายจนได้ครับผม นัวจัดนัวจัดโอ้วินเลมา ตันชายไปนิดหน่อยอ่ะแต่ว่ายิงโคนอสแตกไปก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เหลือ 2-2 ครับเหลือนินจา กับไพโลนะครับฝ่ายนี้เหลือวิสเลกับรีเจเนที่ไม่ได้มาไฟท์กับเขานะครับ โอ้เสียดายครับรีเจเนไม่อยู่ ในเอ้ยเชี่ยมาไพโลมาสตันอ้าวเรียบร้อยแห้งเลย โอ้ยอ๋อไม่ครบนะครับ อ๋อที่ไม่ออกกระดูกเพราะว่ารีเจเนออกแล้วไง จังหวะวอลไฟเนี่ยเดี๋ยวของมันก็ทับกัน ตายาวเลยทีนี้ มาอัปเดตสกอร์หน่อยดีกว่านะครับพีเด21นะครับ เพื่อนก็วิเล7ฮูดูเอ้ยวิเล8ฮูดู7รีเจเน2เนี่ยเมดเบนยัง0-10อยู่นะครับผมก็ฝ่ายตรงข้ามไฮโล13นินจาสกอร์มา16แล้วนะ มีวิงโบแล้ว หรืออาจเราจะต้องเป็นซาเวต เปลี่ยนคอนตันเป็นซาเวตอ่ะ หรือว่าจะเปลี่ยนเอลเดอร์ ก็ได้อยู่นะเราตีไวอยู่แล้วอ่ะไอเทมตีไวเรามีตั้งหลายชิ้นนะมีแยกลงแยกล่างวิงโบอะไรเงี้ย สกิลพีเดย์มันมีสกิลดูดเลือดในตัวของมันเองอยู่แล้วนะครับ ก็คือสกิล3นั่นเองนะฮะ อ่ะตอนนี้ก็ได้บาลกาไปก่อนนะครับ ลองรีบปิดเกมเหมือนกันนะครับโคนอสนี่ก็บอกเลยว่าน่ากลัวนะครับน่ากลัว ถ้าของควมมีรีโดมนี่ก็เรียบร้อย นะฮะมีรีสกิลเราก็โดนอยู่แล้ว
Hell is at your doorstep.
อ่ะยังไงต่อครับผม โอ้โหถ้าเจอลุมไม่ไหวนะแม่งมีทั้งปลดอาวุธทั้งตรงซัน เนี่ยเจอปลดอาวุธ กดแยกล่างอุ้ยมันออกแยกล่างมาแก้ปลดอาวุธครับผม เนี่ยผมก็โง่คิดไม่ทันมันสวย ไอ้นี่มันออกของตามสถานการณ์นะครับออกของแก้ทางไป ตามเกม ไอ้นี่ออกของฉลาดนะ ที่เอาของฉลาดเป็นผมคิดไม่ได้เนี่ยนะ ดีนะไม่เล่นเองให้ดู <laughs> มีหลายคนถามไม่เล่นเองบ้างโอ้โหคือแบบ พูดแล้วมันเศร้า ขอเด้าเอ้ยขอเล่าเข้มๆ <laughs> เดี๋ยวดูบวกก่อนเดี๋ยวโม้ให้ฟังนะครับแป๊บนึง ถ้ามันตายเดี๋ยวจะโม้ให้ฟังถ้ามันไม่ตายก็ไม่โม้นะครับ เฮ้ยโดนว่ะโดนว่ะโหแม่งตั้งปลอมเยอะว่ะสับสนว่ะสับสนไม่รู้ตัวไหนตัวจริงไม่รู้ตัวไหนตัวจริงเฮ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้แตกไอ้เย้ยแม่ง แยกไม่ออกครับผม เราไปตีอะเราแบบเพี้ยแม่งประเมินไม่ได้ว่าปลอมหรือจริงอะเพราะว่ามันก็อึดเหมือนกันน่ะเอาโอเคผมไปโม้ต่อแล้วกัน สาเหตุที่ไม่เล่นเองนะครับมันเคยมีวันหนึ่งที่ผมแบบนั่ง stream อยู่โง่ๆนะฮะซึ่งทุกคน คนที่ติดตามหรือคนที่ดูประจำนะผมยกตัวอย่างสมมติว่าคนดูคลิปเนี้ย1,000 คน990 คนเนี่ยเป็นคนที่ดูประจำหรือคนที่ติดตามอยู่แล้วแม่งก็รู้ว่าผมเล่นกากแต่เขาเข้ามาดูเกมเนี่ยไม่ได้อยากมาดูผมเล่นหรอกอยากมาดูคนอื่นเล่นแต่ถ้าผม stream ที่เข้ามาเนี่ยไม่ได้อยากมาดูผมเล่นหรอกอยากมานั่งคุยอยากมาเล่นด้วยตามภาษาอะไรแต่มันจะมีขาจรก็คือไอ้ส่วนแบบ 1% หรือว่าไอ้10 คนในพันอะไรมาเนี้ย ที่แบบไม่รู้อีโหน่อีเหน่แล้วโดดเข้ามาแล้วก็มาดูผมเล่นแล้วก็มาบอกอุ้ยเล่นกากว่ะอ่อนว่ะโง่ว่ะแล้วแบบ ผมก็แบบไอ้เหี้ยน้อยใจเว้ยแบบไอ้เหี้ยคนเล่นกากไม่มีสิทธิ์ stream เหรอวะ ผมก็แบบ ทนต่อแรงกดดันไม่ไหวผมก็เลยเหี้ยไม่ stream แม่งแล้วไอ้ควาย สำหรับมุมมองผมนะผมคิดว่า มันวิจารณ์นะวิจารณ์ไม่เถอะผมไม่ได้อะไรผมไม่ได้ว่าอะไรนะแต่แบบ คนเล่นอ่อนน่ะไม่มีสิทธิ์ stream หมอผมว่าคิดในมุมไหนนะคนที่เล่นไม่เก่งหรือว่าเล่นอ่อนน่ะมันก็มีสิทธิ์ที่จะ stream เพราะว่าการที่เรา stream เกมเนี่ย ไม่ทำให้พ่อใครตาย <laughs> แต่ผมขี้เกียจมานั่งฟังคนบ่นไงว่าอุ้ยเล่นกากจังเล่นอ่อนจังผมขี้เกียจมานั่งฟัง ผมแม่งแค่อยากมานั่งเล่นกับคนที่ติดตามอะไรเงี้ยพี่เขาเล่นด้วยผมก็สร้างห้องเล่นกำขับ ไอ้พวกโง่นั่นก็มานั่งบ่นอุ้ยเล่นกากเล่นกากกากอะไรเงี้ยผมก็รำคาญนะเดี๋ยวนี้ผมก็เลยไม่ stream ละขี้เกียจมานั่งเถียงกับแม่งมัน <laughs> แล้วก็มีบางเกมที่แบบเอ้ย วันก่อนเล่นอะไรไปไม่รู้แหละ
Like taking candy from a baby.
คือผมคิดว่าใน5คนเนี้ยผมเล่นดีสุดแล้วในเกมผมก็บอกว่าเอ้ย ตอนนี้เราเล่นดีสุดแล้วนะแต่แบบมันแพ้มันก็แพ้เองอ่ะมันก็จะมีไอ้คนโง่ๆแบบว่าเอ้ย1-1กับกูไหมอะไรเงี้ย ผมแบบขี้เกียจพูดกับมัน อายไม่อยากให้ดูไปทำไม โอเคครับก็กลับมาสู่โฟกัสของเกมเราต่อนะฮะ มาตอนนี้ก็เหมือนเดิมนะของเหมือนเดิมแต่เงินเหลือประมาณ 5,000 ก็ยังไม่ได้เปลี่ยน item อะไรนะครับอาจจะเก็บไว้ buyback กันหรือเปล่า แต่ว่าซื้อเกิดก็ เหลือประมาณ 2,900 นะครับ อาจจะยังไม่พอ จริงๆ อ้าว ขายแล้ว ขายเอลเดอร์ไปแล้วครับ ออกมาเป็นอะไรครับ มงกุฎสายฟ้า เอาว่ะ เอาละเว้ย บอกเลยว่าตีไฟแลบครับผม สายนี้ มงกุฎสายฟ้าความเร็วเนี่ย เท่าไหร่วะ เอฟเฟกต์นี้มีผลกับร่างแยก 33% นะครับ ความเร็วโจมตี ไม่บอก เดี๋ยวรอถึงตัวแล้วเดี๋ยวจะเปิดให้ดูอีกทีนะครับ มันไม่ได้เขียนบอกไว้ แต่ก่อนแต่เหมือนจะจำได้ว่ามัน 80 นะ โอ้ นี่เขียนบอกไว้แล้ว ความเร็วโจมตีเพิ่มขึ้น 90 เท่ากับ เอลเดอร์นะครับ เท่ากับเอลเดอร์ เอลเดอร์ก็คือ 90 เหมือนกันแต่ว่าต้องกดใช้นะ อันนี้ก็คือไม่ต้องกดใช้แล้วก็ไม่มีข้อเสียอะไรนะครับ ก็สามารถตีได้เร็ว 90 สวยงาม อันนี้ก็คือตีไวเท่าเดิม แต่แค่ไม่ดูดเลือด ไอ้ตัวจริงอยู่ไหนวะเนี่ย โดด มาสวย มาวะ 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 โอ้โห นินจา โอ้ย ตัวไหนตัวจริงเนี่ย เหี้ยตายเยี่ยว ตายเยี่ยว โอ้ย สวยครับผม มายังไง บอมเบอร์เดียน บอมเบอร์เดียน นอกจาก skill มงกุฎสายฟ้าเนี่ย มันก็ทำให้เรารู้ว่าร่างปลอมตัวไหนด้วยนะ เพราะว่ามันช็อตไง คราวนี้มันก็แบบเคลียร์ร่างปลอมได้ด้วยอ่ะ ไอ้นี่แม่งออกของฉลาดว่ะ ไอ้เหี้ยเป็นผมแม่งอาจจะออกดูดใหญ่ไปแล้วก็ได้เนาะ ซึ่งมันออกของแบบ โอเคอ่ะ มันตัดสินใจถูกอ่ะ ปาฮะ เอาบาแหลกล่างครับ ตอนนี้ก็ฝ่ายตรงข้ามตายหมด ตอนนี้ก็น่าจะ GG แต่ว่ามันดูดเลือดช้าไง ถ้าไม่มีเอลเดอร์ โอ้ จะตาย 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 เอามา กดแยกล่างลอยแม่งเลย ต้องงั้น ต้องงั้น เอ้ย จะแตกแล้ว สวยครับผม เกมนี้ก็พลิกกลับมาได้3ทางก่อนนะฮะ ถามว่าเกมนี้พลิกไหมก็ตอนเปิดคลิปมาเนี่ยเสียเปรียบ พอสมควรนะ ถือว่าก็ เป็นตัวแบกทีมได้นะครับ แล้วก็เป็นตัวพลิกเกมได้เหมือนกันนะครับสำหรับพีเดของเราตัวนี้ ขายเยอะ เปลี่ยนเป็นอะไรครับ ขายหน้ากากไม้ ออกเป็นเกาะกระดูก โอ้โหเฮียแม่งของแบบว่า ตีไว4ชิ้นเลยนะเกาะกระดูกก็ตีไวขึ้นนะครับ แยกล่างมงกุฎสายฟ้า วิงโบ คอนสแตนต์โอ้โห บอกเลยว่าเซตนี้เนี่ย จุกๆนะครับ กูเล่นดีนะ เราเล่นดี ป้ากูเล่นดีนะ รีเจเนเล่นดีไหมอ่ะ <laughs> 20ก็ไม่ได้ว่าอะไร เล่นเป็นแท้งก็ตายเยอะกว่า ไม่เป็นเพราะผมกากอ่ะกูเชื่อ แต่เห็นพี่เดเล่นโหดกูเลยฟาร์มดีกว่าอ๋อ ยีแนแบบว่า เห็นพีเดจะฉายแสงนะเราก็ไม่อยากจะ ไปขัดแสงเจิดจรัสนะครับก็เลยหลบให้พีเดเกิด พีเดคนเดียวพอแล้วนะครับลีเจเนบอก แหมเปิดคลิปมาเกือบแย่นะ คือช่วง20นาทีแรกที่ผมก่อนให้ดูคลิปอะเกมแม่งเสียเปรียบตลอดนะโดนแบบยับยับ มาพลิกได้อีช็อตเก็บ5แล้วเงี้ย ตั้งแต่ช็อตเก็บ5นะเกมมันเริ่มไหลมาทางฝ่ายพีเดนะครับ ช็อตเก็บ5เนี่ย พาเกมพลิก อ่ะมาลุยเลย วิเลตันสวยวิเลก็เล่นดีนะครับ นี่หยุดให้พี่เดตีเอา ยังไงเตา เอ้ย ไฮโลซันโคนอสสไลด์มาแล้วโดมโอ้โหโดนด้วยครับแต่ว่าวิเลตัดจังหวะไปได้1ทีแล้วเจอเฮกอีกโอ้โหแล้วตายไม่ตายโอ้ ตายครับผม แต่ว่าเมดเบนได้ฉายแสงแล้ว โอ้โหเมดเบนตีไข่แตกไอสัตว์40นาทีได้2คิวแล้วได้เมื่อกี้นี้ด้วยโอ้โหน้ำตาไหล แม่งดีใจกว่าวินอีกนะเนี่ย <laughs> นี่เก็บ3เมดเบนโอ้จบเกมครับผมถ้าไม่ได้เมดเบนแพ้ไปแล้วเกมนี้นะ ก็อันนาย2ทีนะครับผมก็ไปแล้วเจอกันคลิปหน้า ไปแล้วบ๊ายบาย ฝันดีนะครับทุกคน MVP ได้อยู่แล้วนะฮะไปแล้ว